สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในรายการ Harry Review อ่าแล้ววันนี้เราจะมารีวิวอะไรนะ เหมือนเดิมนะครับผมรีวิวเสื้อครับ ก็คือเมื่อ สอง คลิปที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เรารีวิวไปแล้วนะครับสำหรับ Manchester United ตัว home นะครับ หรือว่าตัวเหย้าแล้วก็ Manchester United ตัวเยือนนะครับ หรือว่าตัว away นั่นเอง แล้วก็วันนี้เราจะมาปิดคอลเลกชันนี้ครับสำหรับฤดูกาลนี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ กับตัวนี้เลยครับ Manchester United นะครับ ตัว third นะครับ หรือว่าชุดที่ สาม นะครับแน่นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ เรามาแกะกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแรงบันดาลใจได้มาจากอะไร มาดูกันเลยครับ แกะเลยครับ ตัวนี้เป็นชุดที่ สาม นะครับของแมนยูครับ
무궁화 꽃이 피었습니다.
มาพร้อมตัวใบกระดาษนี้เหมือนเดิมนะครับ ของแท้นะครับลิขสิทธิ์แท้เหมือนเดิมสำหรับตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมป้ายห้อยนะครับผมนี่ครับมาแล้วแน่นแกะออกมาเลยนี่ครับกางออกมานะครับ ตัวนี้โอ้โหห่อมาอย่างดีมากๆห่อมาอย่างดีมากๆโอ้โหฟินทุกครั้งที่ได้แกะเสื้อแมนยูนะครับ เพราะว่ามันคือของแท้ครับ มันมีคุณค่าทางจิตใจโอ้โหสวยมากครับผมสีสันคือเห็นในรูปแล้วไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าของจริงนี่สวยมากๆตัวนี้ นี่ครับมาแล้วครับ แอนแนน Manchester United นะครับ ตัวนี้เป็นตัว third นะครับของแมนยูนะครับ ชุดนี้ก็อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่แรงบันดาลใจกันก่อนเลยนะครับ แรงบันดาลใจโอ้โหเกะกะแล้วกันก็ได้ ออกไป <laughs> แรงบันดาลใจนะครับสำหรับตัวนี้
มันแพงตรงกระดาษนะ
เหมือนก็ มันเอาแพงแพงอันนี้เหรอครับ
ใช่แพงตรงกระดาษ
อ๋องั้นก้าวนี้ทิ้งไปดิรออะไรเออก็เอานี้รีวิวอันนี้เอ
เออนั่นแหละ ถูกแล้วรีวิวกระดาษเออ
อบ้าบอจริงเชียว <laughs> เอามาครับนี่เลยสำหรับ Manchester United นะครับแรงบันดาลใจเขาบอกมาว่ามาจากปี เก้าสาม เก้าสี่ นะครับที่ Manchester United ปีนั้นนี่ใส่โดยเอริกคันโตนานะครับเรียกว่าเป็นดาวเด่นในปีนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากสีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นชุดไว้ให้ดูนะครับ จากตรงนี้เลยปุ๊บจะเป็นชุดนี้นะครับ แรงบันดาลใจตัวนั้นเป็นตัวเยือนนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ก็ตัวนี้จะประกอบไปด้วย ดูครับลวดลายมันจะเป็นตัวมันจะมีสีดำนะครับ มีสีน้ำเงินแล้วก็ตัดด้วยสีเหลืองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการรีมิกจากปีนั้นแรงบันดาลใจเอามาใส่ในตัวที่ สาม ชุด third ของแมนยูในปีนี้นะครับ แล้วก็ที่แปลกตาไปจะเป็นตา Adidas ของ เอ่อเนี่ยครับแมนยูในปีนี้มันจะคนละสีเห็นไหมครับ ตัดด้วยสีเหลืองนะครับ ตัวนี้สามแถบจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ตัดด้วย Adidas สีเหลืองนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ทีมวีเวอร์จะเป็นสีเหลืองนะครับ ตาแมนยูจะเป็นโลโก้แบบปักนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดแฟนบอลนะครับ เกรดแฟนบอลมันจะเป็นปักทุกตัวเลย ไม่ต้องกลัวลอกล่อนเลยครับ ตัวนี้ แล้วก็ป้ายห้อยนะครับ มีเสียงเข้ามาแล้วครับ มีเสียงเข้ามาแล้วนี่ครับ สองพันแปดร้อย บาทไทยนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของแท้นะครับ เทคโนโลยี Aero Ready เหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้ครับ ดูได้เลยนะครับว่าเป็นของแท้หรือเปล่าจะมีตัวอ่าอ่า มีเสียงเชียร์ มีเสียงเชียร์ตัดเข้ามา ไอ้ลูก
ตื่นแล้ว
เออสีมันตัดกันสวยมาก สปอนเซอร์เป็นโคเลอร์เหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญคือในตัวเนี้ย จะเห็นได้ว่าข้างขวานะครับ จะเป็น arm นะครับ เป็นรูปบอลสตาร์ครับ เป็นที่จะใช้ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ตัวนี้ โอ้โห เป็น arm กำมะหยี่นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยปกติแล้วเราจะเห็นมันแปะอยู่ข้างนี้นะครับ จะเป็น arm Respect จะแปะด้านนี้ แต่ว่าฤดูกาลนี้เปลี่ยนมาเป็นฤดูกาลแรกเลยครับ ที่ใช้เป็นตัวนี้ครับ ยูฟ่า Foundation for Children นะครับ จะแปะไว้ใต้ตัว arm บอลสตาร์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นชื่อของคริสเตียโนโรนัลโดครับ แหมสวยงามมาก ฟอนต์สวยงามมากครับ รบกวนกล้องซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับ นี่ครับสวยงามมาก เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยมันจะมีขอบทองตรงเนี้ยครับ ขอบแบบเป็นสีเหลืองๆนะ สะท้อนดูตัวลวดลายของชื่อโรนัลโดนะครับ มันจะมีเอ่อเรียกว่าตัดเส้นข้างในครับ สวยงามมาก โอ้โห เป็นกิมมิคที่แบบว่าฟอนต์แมนยูนี้เป็นฟอนต์ของสโมสรนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตาของ Manchester United นะครับ อ่า ว่าคอเป็นคอวีนะครับ ตัวลวดลายเห็นไหมครับ มันจะเป็นหัวลูกศรพุ่ง แต่ว่ามันจะเป็น random นะครับ แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันเลย อ่า ว่าไง เออ ยังไงลูก ยังไงฮาซัน ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ M นะครับกีนนะครับ เป็นวัสดุรีไซเคิลประสิทธิภาพสูง Made in เวียดนามนะครับตัวนี้ อันเน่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 เออ ตัวนี้แมนยูใส่เปิดตัวไปแล้วนะครับ ในเอ่อพรีเมียร์ลีกนัดเจอกับเซาแธมป์ตันนะครับ นัดนั้นแมนยูประเดิมไม่สวยนะครับ ใส่ตัวนี้แล้วเป็นกางเกงสีเหลืองเสมอกับเซาแธมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนยูโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ ประเดิมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเจอกับเบียร์ลิวแล้วคริสเตียโนโรนัลโดทำประตูได้ครับแมนยูคว้าสามแต้ม ชนะไป สองศูนย์ ครับ ประเดิมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสวยงามจริงๆครับ โอ้โห สุดยอดมากๆตัวนี้สำหรับแมนยูนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปลองใส่ให้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อให้เป็นการเสียเวลาไปเลยครับผม เป็นไงครับ Manchester United นะครับใส่ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกเลยว่าผ้าดีมากตัวนี้ผ้านุ่มแล้วใส่สบายมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับตัวนี้ Manchester United นะครับชุด third เกรดแฟนบอลนะครับ ก็ ลองไปหาดูกันได้นะครับ หรือว่าสั่งมาทางเราก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองเออจริงๆตอนนี้มันหายากอะครับ เพราะว่าของมันไม่ค่อยจะมีแล้ว เดี๋ยวเราจะลองหามาให้ดู ถ้าสนใจยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับ จริงๆมันจะมาเป็นเสื้อเปล่า แต่ถ้าคุณต้องการที่จะติดชื่อเบอร์ คุณก็ต้องเอ่อจ่ายเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ จะเป็น อาร์ม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตรงนี้ แล้วก็ตรงชื่อเบอร์ของโรนัลโด ซึ่งมันพิเศษจริงๆในปีนี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่า คือณปัจจุบันนี้แมนยูผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมได้แล้วนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เดี๋ยวเรามารอกันดูว่าปีนี้แมนยูจะมีสักแชมป์หรือไม่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากกด subscribe นะครับ ช่องเรา SeeดูYouLike กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันนั้น รอติดตามชมกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ